คุณจรัสฤทธิ์ จันทรสุรินทร์
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมจรัสฤทธิ์ จันทรสุรินทร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปาง เขตเลือกตั้งที่3พรรคเพื่อไทยครับ วันนี้ขอปรึกษาหารือท่านประธานเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งเรื่องแรกนะครับ ผมได้รับหนังสือจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลป่าตันนาครัวครับว่าขอให้ช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการ ซ่อมแซมฝายน้ำล้นนะครับซึ่งประตูปิดเปิดทั้ง6ประตูนั้นไม่สามารถระบายน้ำได้ทัน แล้วก็นอกจากนี้เองก็แหล่งน้ำนี้ก็ยังใช้ในการผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนในพื้นที่ ในเขตเทศบาลตำบลป่าตันนาครัวด้วย แต่เนื่องจากงบประมาณของเทศบาลตำบลป่าตันนาครัวนั้นอำเภอแม่ทะนั้นไม่เพียงพอนะครับก็อยากจะขอและได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมชลประทานกระทรวงเกษตรเรื่องที่2ครับ ผมได้รับหนังสือจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านเสด็จครับว่าขอให้เร่งรัดในการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการออกโฉนดที่ดินให้กับราษฎรนะครับ บ้าน ทรายมูลนะครับหมู่ที่1ตำบลบ้านเสด็จ และก็บ้านทรายมูลพัฒนานะครับหมู่ที่13ตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับขอให้ช่วยเร่งรัดออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนจำนวน82รายครับ เรื่องที่3ครับ ผมได้รับหนังสือจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพปาดนะครับในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขุดลอกฝาย ลำน้ำจางนะครับที่ตื้นเขิน เนื่องจากคราวที่แล้วมีการฝนตกหนักครับในเขตพื้นที่ทำให้น้ำไม่สามารถที่จะระบายได้ทันก็ทำให้น้ำหลากไปสู่หมู่บ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบจำนวน3หมู่บ้าน เรื่องสุดท้ายครับโรงเรียนพิชัยวิทยาครับได้รับหนังสือว่า ระบบน้ำในโรงเรียนนะครับเป็นสนิมครับไม่สามารถที่จะ ให้เด็กและนักเรียนแล้วก็คุณครูได้บริโภคน้ำได้นะครับเนื่องจากน้ำเป็นสนิมก็ขอให้ช่วยสร้างแทงน้ำนะครับเครื่องกรองน้ำนะครับและระบบวางท่อน้ำประปาในโรงเรียนครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับต่อไป